ความรู้สึกนี้ช่างน่าอัปยศอดสูเหลือเกิน ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า ก่อนหน้านี้เทียนหลิงต้องการหลีกเลี่ยงเหล่านางเอก ในนิยายต้นฉบับ ใครเล่าจะอยากถูกขังอยู่ในห้องมืดทั้งวันทั้งคืน ยกเว้นแต่จะมีรสนิยมพิเศษบางอย่าง หากพระเอกในนิยายต้นฉบับสามารถอดทนได้ ข้าก็จะอดทนอีกสักหน่อย อย่างน้อยตอนนี้ แขนขาก็ยังไม่ถูกพันธนาการ ต้องใช้ชีวิตในปัจจุบันให้คุ้มค่า เมื่อคิดดังนั้นเทียนหลิงก็เปิดผ้าห่มขึ้น ตั้งใจจะลงจากเตียงเพื่อยืดเส้นยืดสายสักหน่อย แต่ว่าทันทีที่เปิดผ้าห่มขึ้น เขาก็สังเกตเห็นรอยแต้มสีแดงบนเตียง อารมณ์ของเทียนหลิงพลันซับซ้อนขึ้นมาทันที รอยแต้มนั้นไม่ใช่สิ่งพิเศษอะไร มันคือโลหิตพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณะ ของความเป็นพรหมจรรย์ของชิงเยี่ยน มองรอยแต้มสีแดงนั้นเทียนหลิงก็ถอนหายใจยาว มันย้ำเตือนเทียนหลิงอย่างชัดเจนว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนล้วนเป็นความจริง โฮสท่านอย่ากังวลใจไปเลย ลองยอมรับทุกอย่างดูก็ไม่เลวนะ เผื่อว่าท่านจะทำตัวดีๆหน่อย ชิงเยียนอาจจะให้อิสระแก่ท่านบ้าง หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะโฮส ขณะที่ระบบกำลังปลอบโยนเทียนหลิงอยู่ ประตูห้องก็พลันดังขึ้นเสียงหนึ่ง ชิงเยียนก้าวเข้ามาในห้อง สายตาของนาง จับจ้องไปที่ร่างของเทียนหลิงที่กำลังจะลงจากเตียง ในดวงตาเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา หลิงเอ๋อ ตื่นแล้วหรือ ชิงเยียนยิ้ม นางเดินมาข้างกายเทียนหลิง ในมือที่ว่างเปล่าพลันปรากฏถ้วยยาขึ้น เมื่อได้กลิ่นที่คุ้นเคยในอากาศ เทียนหลิงก็ยิ้มคืน ท่านอาจารย์ ศิษย์ไม่อยากจะดื่มยาถ้วยนี้อีกแล้วจริงๆได้ยินเขาพูดเช่นนั้น ชิงเยียนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ครั้งนี้นางไม่ได้บังคับให้เทียนหลิงดื่มยา แต่วางชามกระเบื้องลงบนตู้ข้างเตียง ไม่อยากดื่มงั้นก็ไม่ต้องดื่มก็ได้ พูดจบ ชิงเยียนก็ยื่นแขนขาวเรียวยาวออกมา วางลงบนไหล่ของเทียนหลิง ผลักเบาๆ เห็นได้ชัดว่าชิงเยียนไม่ได้ใช้แรงมาก แต่ร่างกายของเทียนหลิงก็ยังคงเอน ล้มลงไปด้านหลังโดยไม่สามารถควบคุมได้ ความแตกต่างของระดับพลัง ทำให้พละกำลังของทั้งสองคนแตกต่างกัน ราวฟ้ากับเหว ชิงเยียนลุกขึ้นเล็กน้อย วางขาข้างหนึ่งทับร่างของเทียนหลิง ท่านอาจารย์หลิงเอ๋อลงจากเตียงแล้ว คงจะร่างกายฟื้นฟูได้พอสมควรแล้ว ชิงเยียนเลียริมฝีปากสายตาเต็มไปด้วยความปรารถนา ท่านอาจารย์ ศิษย์เพิ่งจะตื่น ไม่ทันให้เทียนหลิงพูดจบ ลมหายใจหอมหวานก็อบอวลอยู่ในปากของเขา เทียนหลิงทำได้เพียงส่งเสียงอู้อี้อย่างจนใจ เขากำลังจะยื่นมือไปผลักชิงเยียนออกร่างกาย ก็สูญเสียการควบคุมอีกครั้ง บ้าเอ๋ย อีกแล้วเหรอ สองชั่วยามผ่านไป เทียนหลิงเหงื่อท่วมตัวนอนอยู่บนเตียง ส่วนข้างกายเขา ชิงเยียนแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว หัวเราะคิกคักพลางเก็บชามกระเบื้องบนตู้ข้างเตียง เข้าไปในมิติเก็บของ หลิงเอ๋อ พักผ่อนให้ดีๆ เสียงของชิงเยียนดังก้องอยู่ในห้อง จากนั้นร่างของนางก็หายไปราวกับสายลม ไร้ร่องรอย ร่างกายอ่อนล้าไปหมด ครั้งนี้เทียนหลิงนอนนิ่งอยู่บนเตียงอย่างสงบเสงี่ยม ไม่มีทีท่าว่าจะลงจากเตียงไปไหนอีก แม้จะกลับมาควบคุมร่างกายได้แล้ว แต่เทียนหลิงก็ไม่มีความคิด ที่จะขยับเขยื้อนเลย ระบบปรากฏตัวขึ้นเหนือ เทียนหลิงมองเขาที่เสื้อผ้าหลุดลุ่ยพลางจิปากไม่หยุด จุจุ โฮสท่านอยู่แบบนี้ต่อไปก็ไม่ใช่วิธีที่ดีนะ หากยังไม่ถึงเนื้อเรื่องแดนลับ แต่ท่านเหี่ยวเฉาไปเสียก่อนจะทำอย่างไร ได้ยินดังนั้นเทียนหลิงก็เพียงแค่พลิกตัวเม้มปาก ไม่พูดอะไร โฮส ท่านสิ้นหวังในชีวิตแล้วหรือ งั้นเจ้าบอกข้าสิว่าควรทำอย่างไร เจ้าเก่งแต่ยืนดูอยู่เฉยๆใช่ไหม ตอนนี้ท่านอาจารย์ไม่เห็นข้าเป็นคนเลย ใครใช้ให้ท่านฟื้นคืนชีพต่อหน้านางกันเล่า ไม่อย่างนั้นนางอาจจะยังยับยั้งชั่งใจได้บ้าง ระบบพึมพำเสียงเบา แต่เทียนหลิงหมดความสนใจ ในคำพูดของมันแล้ว ช่างเถอะข้าเหนื่อยแล้ว ขอพักสักหน่อย อย่าสิโฮส ลูกผู้ชายเกิดมาต้องไม่เป็นเช่นนี้ หรือว่าเจ้ายังอยากให้ข้าแสดงความเป็นชายอีก เอาล่ะ อาบน้ำแล้วนอน แสงในดวงตาของเทียนหลิงมอดดับไปโดยสมบูรณ์ ตอนนี้เขาดูเหมือนหุ่นเชิดจริงๆ พูดจบ เทียนหลิงก็ไม่สนใจระบบอีกต่อไปแล้วหลับตาลง ให้แก่นทองคำชั้นเลิศแก่เจ้าก็ไร้ประโยชน์ เมื่อเผชิญหน้ากับคำด่าของระบบ เทียนหลิงก็พลันลืมตาขึ้น เขาเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ ไม่นอนแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ อยู่แบบนี้ต่อไปไม่ช้าก็เร็วต้องถูกดูดจนแห้ง ข้าต้องตั้งสติ พูดจบเทียนหลิงก็เหมือนได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้ว เขานั่งขัดสมาธิ เริ่มลองโคจรลมปราณ อย่างนี้สิถึงจะถูกโฮส หากท่านยอมแพ้โดยตรง ก็จะไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้วจริงๆ ใช่แล้ว หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป ปล่อยให้ชิงเยียนเป็นฝ่ายคุมเกมตลอดไป เช่นนั้นชั่วชีวิตนี้ เขาก็คงได้แต่อยู่ภายใต้การควบคุมของนาง หน้าขันเขากลับชาติมาเกิด มีระบบติดตัว แม้ว่าระบบนี้จะไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ เขาก็ไม่มีโอกาสพิเศษและตัวช่วยเหมือนพระเอก แต่อย่างไรเสีย ก็ไม่สามารถถูกยันเดเรตัวน้อย ควบคุมไว้ในมือได้ แม้ว่า เยนเดเรตัวน้อยนี้จะเป็นตัวละครที่มีพลังต่อสู้สูงสุด ในนิยายต้นฉบับก็ตาม ดังนั้นหลังจากคิดตกแล้ว เทียนหลิงยิ่งรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถนั่งรอความตายได้ ระบบให้และของวิเศษแก่เขามากมายขนาดนี้ จะปล่อยให้สูญเปล่าได้อย่างไร ผลก็คือ แม้ว่าร่างกายตอนนี้จะอ่อนเพลียอย่างยิ่ง เขาก็ไม่คิดที่จะเสียเวลาเปล่า แต่ตั้งใจบำเพ็ญเพียร อย่างไรเสียเขาตายไปแล้วก็ยังมีโอกาสอีกตั้งสี่ ครั้ง ปราณจิตในร่างกายโคจรไม่หยุด เทียนหลิงสัมผัสได้ว่า แก่นทองคำชั้นเลิศในตันเถียนกำลังเปล่งประกาย เจิดจ้า ราวกับกำลังเพิ่มความมั่นใจให้เขา เวลาผ่านไปทีละนาที ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ กลิ่นอายของชิงเยียนก็ปรากฏขึ้นในห้องอีกครั้ง เทียนหลิงไม่สนใจ ยังคงบำเพ็ญเพียรต่อไป หลิงเอ๋ยยังบำเพ็ญเพียรได้ ดูท่าจะยังไม่ถึงขีดสุด ชิงเยียนพิงเตียงพึมพำกับตัวเอง ใกล้ค่ำท้องฟ้าค่อยๆมืดลง แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านกระดาษสลายฉลุ เข้ามาในห้อง สร้างเป็นเงาแสงและเงาที่สลับซับซ้อน ดวงตาสีแดงก่ำของชิงเยี่ยนมอง เทียนหลิงบนเตียงอย่างเงียบๆครั้งนี้กลับมา เดิมทีนางมีความคิดที่จะบำเพ็ญเพียรคู่กับเทียนหลิง อีกครั้ง แต่เมื่อสายตาของนางสัมผัสกับสีหน้าที่ตั้งใจ บำเพ็ญเพียรอย่างจริงจังของเทียนหละ อิง ไฟปรารถนาที่ลุกโชนในใจก็กลับน่าอัศจรรย์ ที่สงบลง ชิงเยียนค่อยๆยกมือขึ้น ประคองใบหน้าที่ขาวนวลนุ่มนวลของตนขึ้น นั่งเงียบๆอยู่ข้างเตียงเช่นนั้น ราวกับภาพวาดที่งดงามจับใจ สายตาของนาง ไม่เคยละไปจากร่างของเทียนหลิงที่กำลังบำเพ็ญเพียร ราวกับจะสลักภาพนี้ไว้ในใจ อันที่จริง ชิงเยียนชื่นชอบ ท่าทางที่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรของเทียนหลิงอย่างยิ่ง ในฐานะอาจารย์ของเทียนหลิง นางหวังจากใจจริงว่าศิษย์รักของตน จะสามารถบรรลุความก้าวหน้า และความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่กว่าบนเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียร เวลาผ่านไปทีละวินาที ชิงเยียนมองเทียนหลิงอย่างเงียบๆอยู่นาน นางจึงค่อยๆลุกขึ้นยืน ราวกับเทพธิดาลงมาจุติ นางเดินมาตรงหน้าเทียนหลิง จากนั้นก็ก้มตัวลงเล็กน้อย จุมพิตเบาๆที่หน้าผากของเขา หลิงเอ๋อ ตั้งใจบำเพ็ญเพียรนะ พร้อมกับคำพูดที่อ่อนโยนนั้น สายตาที่เปี่ยมด้วยความรักของชิงเยียน หยุดอยู่ที่ร่างของเทียนหลิงชั่วครู่ แล้วหันหลังเดินจากไป แต่เมื่อชิงเยียนจากไป ทั้งห้องก็กลับสู่ความเงียบสงบ ราวกับว่าทุกสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆ แต่ว่า ทันทีที่ชิงเยียนก้าวออกจากห้องไปไม่นาน เทียนหลิงที่หลับตาสนิท ก็พลันลืมตาขึ้นชั่วขณะ เพียงชั่วพริบตา เขาก็รีบหลับตาลงอีกครั้ง ดื่มด่ำกับการบำเพ็ญเพียรอีกครั้ง ราวกับว่าทุกสิ่งภายนอก ไม่เกี่ยวข้องกับเขาอีกต่อไป เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เทียนหลิงบนเตียง ค่อยๆถอนหายใจขุ่นออกมา ในดวงตาสีดำสนิทของเขาฉายประกายสีทอง สมแล้วที่เป็นแก่นทองคำชั้นเลิศการบำเพ็ญเพียร เหมือนขี่จรวด สัมผัสได้ถึงปราณจิตที่อุดมสมบูรณ์ในร่างกาย เทียนหลิงแอบทอดถอนใจ มองไปรอบๆห้องยังคงเงียบสงบ นอกจากเทียนหลิงแล้ว ไม่มีใครอื่น ขณะที่เทียนหลิงกำลังจะบำเพ็ญเพียรต่อ ในหัวก็ดังเสียงของชิงเยี่ยนขึ้น หลิงเอ๋อมาพบข้าที่ท้องพระโรง ได้ยินดังนั้นเทียนหลิงก็ทั้งตกใจและถอนหายใจอย่างโล่งอก โฮโฮโชคดีโชคดี ถ้าท่านอาจารย์มาหาข้าโดยตรง ไม่แน่ว่าข้าอาจจะถูกทรมานอีกครั้ง โฮโฮ พูดจบ เทียนหลิงก็รีบหยิบเสื้อผ้าที่เรียบร้อย ออกมาจากมิติเก็บของ สวมใส่แล้วรีบออกจากห้อง ลงจากตึก มาถึงชั้นหนึ่งของหอจันทรกระจ่าง เทียนหลิงเดินตรงเข้าไปในท้องพระโรง ในตอนนี้ในท้องพระโรงมีเพียงชิงเยียน นางนั่งเงียบๆอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุด ในมือกำลังถือแผ่นป้ายไม้ไผ่หลายแผ่น ดูเหมือนกำลังจัดการงานของสำนัก เทียนหลิงเดินไปข้างกายนางไม่ได้พูดอะไรก่อน แต่รอคอยอย่างเงียบๆอ่านแผ่นป้ายไม้ไผ่ในมือเสร็จ ชิงเยียนก็ค่อยๆวางมันลงบนโต๊ะชา จากนั้นก็มองไปทางเทียนหลิงแล้วถามเสียงเบา หลิงเอ๋อ บำเพ็ญเพียรเป็นอย่างไรบ้าง เรียนท่านอาจารย์ระดับพลังของศิษย์ได้มั่นคงที่ระดับแก่นทองคำขั้นต้นแล้ว กำลังมุ่งสู่ระดับแก่นทองคำขั้นกลาง เช่นนั้นก็ดีพูดจบชิงเยียนก็พลันลุกขึ้นยืน นางยกมือขึ้น ลำแสงสายหนึ่งสว่างวาบออกมาจากฝ่ามือของนาง รวมตัวกันเป็นลำแสง พุ่งตรงไปยังแขนของเทียนหลิง หลังจากนั้น บนหลังมือของเทียนหลิง ก็พลันปรากฏรอยประทับชาสามจุด มองรอยประทับแปลกๆบนมือขวา เขาก็รู้สึกงุนงงอย่างยิ่ง แต่ในไม่ช้าเขาก็เข้าใจ นี่คือผนึกรักษาพรหมจรรย์นอกจากข้าแล้ว หากมีสตรีคนอื่นสัมผัสตัวเจ้าอาจารย์ ก็จะสามารถรับรู้ได้ พร้อมกันนั้นมันยังแฝงปราณจิตของ อาจารย์ไว้สายหนึ่ง สามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้ในยามคับขัน มองรอยจุดสีแดงสามจุดนี้มุมตาของเทียนหลิงก็กระตุก ท่านอาจารย์นี่มัน ในนิยายต้นฉบับ พระเอกก็ถูกประทับด้วยของเล่นชิ้นนี้ จนกระทั่งเนื้อเรื่องดำเนินไป ถึงตอนที่เขาออกจากสำนักกระบี่เหิง ผนึกรักษาพรหมจรรย์จึงถูกปลดออก โฮส อีกหนึ่งจุดสำคัญในนิยายต้นฉบับ ถูกย้ายมาที่ตัวโฮส น่าดีใจจริงๆ อย่างไรหรือ หรือว่าหลิงเอ๋อรู้สึกว่ารอยประทับนี้เกะกะ ตอนที่เทียนหลิงพูดประโยคนี้ เทียนหลิงสัมผัสได้อย่างชัดเจน ถึงแรงกดดันจากปราณจิตอันมหาศาล ที่แผ่ออกมาจากร่างของชิงเยียน หมดหนทาง เทียนหลิงทำได้เพียงถอนหายใจและพูดเสียงเบา ขอบคุณท่านอาจารย์ จะทำอะไรได้อีก ก็ได้แต่ตามใจนาง หรือว่าเทียนหลิงจะสู้ชนะนางได้ ใช่แล้ว หลิงเอ๋อ การบำเพ็ญเพียรคู่ติดต่อกันหลายวันนี้ ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเจ้าหรือไม่ เมื่อเผชิญหน้ากับความห่วงใยของชิงเยียน เทียนหลิงก็พยักหน้าเบาๆ เมื่อได้รับการยืนยันจากเทียนหลิง ชิงเยียนก็โคจรปราณจิต นางดูเหมือนจะรอไม่ไหวแล้ว เปิดมิติขึ้นมาโดยตรง ตรงหน้าเทียนหลิง พลันปรากฏสนามสีเขียว ที่แผ่ไอหมอก ออกมา ก็คือเสเชียนหลิงนั่นเอง ไม่ทันให้เทียนหลิงได้ทันตั้งตัว เขาก็ถูกชิงเยียนดึงเข้าไปข้างใน น้ำอุ่นๆพลันโอบล้อมร่างกายของเทียนหลิง เสื้อผ้าบนร่างของเขาก็ถูกพลังที่มองไม่เห็น ฉีกออกจนหมดหลิงเอ๋อ อุ่นไหม ชิงเยียนดึงเทียนหลิงเข้าไปในเสเชียนหลิง นางลูบไล้ใบหน้าของเขาเบาๆ พร้อมกับส่งเสียงผ่านจิต เทียนหลิงมองโลกสีเขียวตรงหน้า กำลังจะว่ายขึ้นไป ก็ถูกชิงเยียนกอดไว้แน่น นี่หลิงเอ๋อ เรายังไม่เคยบำเพ็ญเพียรคู่แบบนี้เลย ตอนนี้พอดีเลย ลองดูสักหน่อย ในสเชียนหลิงนี้ ปราณจิตสามารถ เข้าสู่ร่างกายของเจ้าได้อย่างต่อเนื่อง ร่างกายของเจ้าคงจะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก ชิงเยียนดูท่า ต่อให้เทียนหลิงจะไม่ถูกขังอยู่ในห้อง ชิงเยียนก็จะหาทุกวิถีทางเพื่อบำเพ็ญเพียรคู่กับเขา บำเพ็ญเพียรคู่บำเพ็ญเพียรคู่ บำเพ็ญเพียรคู่บนเตียง เทียนหลิงหลับตาสนิท เหงื่อไหลไม่หยุดที่หน้าผาก ร่างกายของเขาสั่นเทาเล็กน้อย ราวกับกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อข่มอะไรบางอย่าง ในตอนนี้ในห้วงสำนึกของเทียนหลิง เขากำลังต่อสู้กับร่างเงา ที่แผ่ไอสีดำออกมาทั่วร่าง เงาดำนั้นพูดซ้ำๆ แต่คำว่าบำเพ็ญเพียรคู่ ทำให้เทียนหลิงขนลุกไปทั้งตัว เพราะว่าช่วงนี้ นอกจากเวลาบำเพ็ญเพียรแล้ว เขาแทบจะบำเพ็ญเพียรคู่กับชิงเยียนตลอดเวลา สิ่งนี้ทำให้แม้แต่ตอนบำเพ็ญเพียร ในหัวของเขาก็ดังก้องแต่คำสองคำนี้ เกือบจะกลายเป็นมาในใจ ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เทียนหลิงบนเตียงพลันลืมตาขึ้น ครั้งนี้เขาไม่ ณะได้ถอนหายใจคุณ แต่หอบหายใจอย่างหนัก แผ่นหลังของชิงเยียนที่ทับอยู่บนร่าง ของเขาวงเวียนอยู่ไม่หาย ไม่สามารถปัดเป่าออกไปได้ ถึงขั้นที่จิตใจของเขาในตอนนี้ก็ยังคงสับสน ข้าเป็นอะไรไปเนี่ย ดวงตาทั้งสองข้างแดงก่ำ เทียนหลิงมองมือทั้งสองข้างของตนพลางพึมพำอย่างไม่เข้าใจ หรือว่าข้าจะถูกบีบจนบ้าไปแล้ว ขณะที่เท นิยนหลิงกำลังจะส่ายหัว เพื่อขับไล่ความคิดฟุ้งซ่านในหัว ระบบ ก็กลายร่างเป็นมนุษย์ปรากฏขึ้นข้างกายเขา น่าสงสารจริงๆโฮส ด้วยความถี่ขนาดนั้นของชิงเยียน ท่านสามารถทนมาได้จนถึงตอนนี้ ก็ถือว่าไม่ง่ายเลย เมื่อเทียบกับครั้งก่อนที่เทียนหลิงลงจากเขา ตอนนี้เขาไม่สามารถใช้คำว่า อ่อนแอ มาบรรยายได้แล้ว ก็ช่วยไม่ได้ ใครใช้นางเป็นตัวละครที่มีพลังต่อสู้สูงสุดตอนนี้ล่ะ เทียนหลิงกางแขนทั้งสองข้างพูดอย่างจนใจ แม้ว่าร่างกายของเขาตอนนี้จะอ่อนแอลงเล็กน้อย แต่ระดับพลังของเขาไม่ได้ลดลงเลย กลับมีความก้าวหน้าเล็กน้อย ถือว่าข้าใช้เวลาส่วนใหญ่ในการบำเพ็ญเพียร แต่ท่านอาจารย์ก็ยัง สามารถหาเวลาว่าไง ดอ อยู่แบบนี้ต่อไป ไม่ช้าก็เร็วเทียนหลิงก็ต้องตายบนเตียง โฮสไม่ได้ต้องคิดหาวิธี แม้แต่ระบบที่ชอบดูเรื่องสนุกอยู่เสมอ ในตอนนี้ก็ยังรู้สึกสงสารเทียนหลิงเล็กน้อย มันทำสีหน้าครุ่นคิด เห็นมันก้มหน้าลงเล็กน้อย ในใจของเทียนหลิงไม่มีความหวังใดๆ เขาไม่รู้สึก ว่าระบบจะคิดอะไรดีๆ ออก มาได้ เขาถูกชิงเยียนลากไปบำเพ็ญเพียรคู่มาเกือบสัปดาห์แล้ว ชิงเยียนในสัปดาห์นี้ ทั้งสองคนอย่างน้อยก็บำเพ็ญเพียรคู่กันร้อยครั้ง พูดอีกอย่างก็คือ ทุกวันนอกจากครึ่งวันที่เทียนหลิงใช้ในการบำเพ็ญเพียร ครึ่งวันที่เหลือเขาก็อยู่กับการบำเพ็ญเพียรคู่กับชิงเยียน แต่เทพเซียนก็ทนการทรมานแบบนี้ไม่ไหว บางครั้ง เทียนหลิงก็อยากจะลองดู ว่าในหัวของชิงเยียนกำลังคิดอะไรอยู่ หรือว่ามีแต่เรื่องบำเพ็ญเพียรคู่ ดังนั้น ตอนนี้เทียนหลิงก็หมดหวังแล้ว แม้ว่าเขาจะบำเพ็ญเพียรทุกวัน แต่ร่างกายกลับอ่อนแอลงทุกวัน โฮสโฮส แดนลับกำลังจะเปิดแล้ว ท่านเข้าไปในแดนลับตอนนี้ไม่ได้นะ เข้าไปก็เท่ากับไปแจกแต้ม ระบบกัดนิ้ว วิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันอย่างละเอียด อืมถ้าคำนวณไม่ผิด อีกห้าวันแดนลับก็จะเปิดออกแล้ว เทียนหลิงพยายามใช้สมอง ที่มึนงงของตน คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงให้คำตอบ โฮสมีแล้วข้าบอกท่านนะ ท่านทำอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยทำอย่างนี้ ระบบกระซิบข้างหูเทียนหลิง ทำแบบนี้จะได้ผลเหรอ ท่านลองดูก็จะรู้เอง ช่างเถอะลองดูสักตั้ง พูดจบเทียนหลิงก็ลงจากเตียงสวมรองเท้า แม้ว่าขาทั้งสองข้างจะอ่อนแรงเล็กน้อย แต่นี่ก็ไม่สามารถทำให้ เขาท้อได้ เพียงเห็นเขาโคจรปราณจิต เติมเต็มทั่วร่าง ในพริบตาร่างกายของเทียนหลิงก็เต็มไปด้วยพละกำลัง จากนั้นเขาก็ค่อยๆเดินออกจากห้อง ตรงไปยังบันได ลงมาถึงชั้นหนึ่งของหอจันทรากระจ่าง เทียนหลิงเดินเข้าไปในโถงด้านหน้า ในตอนนี้ ชิงเยียนยังคงอยู่ในท้องพระโรง จัดการงานของสำนัก ทันทีที่เทียนหลิงปรากฏตัว ความสนใจของชิงเยียนก็ถูกเขาดึงดูดไป วางแผ่นป้ายไม้ไผ่ในมือลง ชิงเยียนลุกขึ้นยืน ร่างของนางวูบไหวในพริบตา ก็มาอยู่ตรงหน้าเทียนหลิงแล้ว นี่หลิงเอ๋อ ลงมาทำไม มีปัญหาในการบำเพ็ญเพียรหรือ ระหว่างคิ้วของชิงเยี่ยนเต็มไปด้วยความรัก นางมองเทียนหลิงพลางเลียริมฝีปากโดยไม่รู้ตัว เมื่อเทียบกับสีหน้าที่อิดโรยซูบซีดของเทียนหลิง ชิงเยียนกลับสดใสร่าเริง ผิวขาวนวลราวกับจะบีบน้ำออกมาได้ ท่านอาจารย์ ศิษย์อยากจะกลับไปที่ลานเรือนของตนสักครู่ เทียนหลิงประสานมือพูดเสียงเบา ได้ยินดังนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของชิงเยียนก็ลดลงมาก น้ำเสียงที่เคยเต็มไปด้วยความรัก ก็เย็นชาลงหลายส่วน ชิงเยียน เจ้ากลับไปที่นั่นทำไม หรือว่าอยากจะไปหาคนที่ไม่ควรหา แม้จะไม่เข้าใจว่าทำไม ชิงเยียนถึงมีอคติต่อซื่อสิงมากขนาดนี้ แต่เทียนหลิงก็ยังคงหลับตาพูด ท่านอาจารย์ ศิษย์ไม่ได้กลับไปที่ลานเรือนของตนนานกว่าครึ่งเดือนแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น แดนลับเทศเวียนกำลังจะเปิดออก หากร่างกายของศิษย์ยังคงอ่อนแอเช่นนี้ เกรงว่าในแดนลับ จะไม่สามารถปกป้องเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องได้ดี ได้ยินดังนั้นชิงเยียนก็ทำสีหน้าครุ่นคิด นางมองเทียนหลิงด้วยสายตาสำรวจ นานครู่หนึ่งจึงถอนหายใจ ก็ได้การบำเพ็ญเพียรคู่ติดต่อกันหลายวันนี้ หลิงเอ๋อ เจ้าก็ตามใจอาจารย์มากแล้ว ถือว่าเป็นรางวัลให้เจ้าสักหน่อย พูดจบชิงเยียนก็หยิบออกมาจากมิติเก็บของ ยาเม็ดหนึ่งที่เปล่งประกายสีทอง ชิงเยียนมอบยาเสริมพลังให้เทียนหลิง มองยาเม็ดนี้ มุมตาของเทียนหลิงก็กระตุก ของเล่นชิ้นนี้ใช้ทำอะไร เทียนหลิงย่อมรู้ดี ไม่ใช่ยาบำรุงกำลังหรอกหรือ ยังจะบอกอะไรอีกว่าฟื้นฟูพลับ งบปราณ ในร่างกายอย่างรวดเร็ว คิดดังนั้นเทียนหลิงก็ยังคงพูดอย่างนอบน้อมว่าขอบคุณท่านอาจารย์ หลิงเอ๋อเกรงใจกับข้าทำไม หรือว่ายังบำเพ็ญเพียรคู่ไม่พอ ชิงเยียนหรี่ตาลงเล็กน้อย ดวงตาสีแดงก่ำแฝงประกายสีแดงเข้ม เห็นดังนั้นเทียนหลิงก็รีบโบกมือ ไม่ไม่ไม่ท่านอาจารย์ศิษย์รู้สึกว่าพอแล้ว จริงหรือ สายตาของชิงเยียนดูร้ายขึ้น นางคว้าคางของเทียนหลิง สายตาเย็นชา ข้าได้ฝังสัมผัสเทพไว้ในร่างกายของเจ้าเก้าสิบเก้าสาย อย่าให้อาจารย์พบว่าเจ้ากลับไปแล้วไปหาคน ที่ไม่ควรหา มิฉะนั้น ลมหายใจร้อนเผาพ่นใส่คอของเทียนหลิง ชิงเยียนกัดอย่างแรง จนกระทั่งบนคอของเทียนหลิงทิ้งรอยแดงไว้อย่างชัดเจน จึงยอมปล่อย เอาล่ะ หลิงเอ๋อ ตอนนี้เจ้ากลับไปได้ คืนนี้อาจารย์จะไปหาเจ้า หลายวันนี้เจ้าก็พักผ่อนให้ดีๆ ถือโอกาสเก็บของ หลังจากแดนลับสิ้นสุดลงจะย้ายมาอยู่กับข้า ยังจะเป็นอย่างอื่นไปได้อย่างไร หลังจากนั้น ก็ไม่สนใจปฏิกิริยาของเทียนหลิง ชิงเยียนกลับไปที่โต๊ะหยิบแผ่นป้ายไม้ไผ่ขึ้นมา เทียนหลิงยังยืนอยู่ตรงนั้นทำไม หรือว่ารอให้อาจารย์เปลี่ยนใจ งั้นท่านอาจารย์ศิษย์ขอตัวก่อน ได้สติกลับคืนมาเทียนหลิงก็รีบก้มหัว จากนั้นก็ไม่หันหลังกลับออกจากหอจันทรากระจ่างไป มองแผ่นหลังของเทียนหลิงที่ค่อยๆลับสายตาไป สีหน้าที่เย็นชาของชิงเยียนก็พลันอ่อนลง หลิงเอ๋อ เจ้าต้องรีบพักผ่อนให้ดีๆ หลังจากแดนลับสิ้นสุดลง อาจารย์จะให้เจ้าได้เห็น ว่าอะไรคือการบำเพ็ญเพียรคู่ที่แท้จริง เนื่องจากได้ทะลวงสู่ระดับแก่นทองคำแล้ว ดังนั้นตอนนี้เทียนหลิงไม่จำเป็นต้องใช้กระบี่วิญญาณ ก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ เขารีบออกจาก หากหอจันทรากระจ่าง พร้อมกับบินตรงไปยังเชิงเขาของผาดวิหลิง กลัวว่าชิงเยียนจะเปลี่ยนใจกลางคัน ดีล่ะโฮส ข้าบอกแล้วไง วิธีของระบบนี้ได้ผลแน่นอน ไม่ใช่ว่าท่านออกจากหอจันทรา กระจ่างได้อย่างราบรื่นแล้วหรือ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าความจริงใจคือท่าไม้ตาย ระบบบินอยู่ข้างกายเทียนหลิงด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ ได้แล้วได้แล้วเจ้าเก่งที่สุดแล้ว พอใจหรือยัง เทียนหลิงตอบอย่างขอไปที จากนั้นในพริบตาก็กลับมาถึงลานเรือนของตน ยืนอยู่บนพื้นกระเบื้องที่มั่นคง เทียนหลิงสูดหายใจเข้าลึกๆมองต้นไม้ใบหญ้าในลาน สมองที่ยังคงสับสนของเทียนหลิง ในตอนนี้ก็ปลอดโปร่งขึ้นมาก ในที่สุดเขาก็กำหมัดขวาวางเบาๆที่หน้าอก ในที่สุดข้าก็กลับมา เทียนหลิงแหงนหน้าขึ้นฟ้าตะโกนลั่น เขาไม่สนใจว่าชิงเยียนจะได้ยินหรือไม่ ในตอนนี้เขาเพียงแค่อยากจะระบายความรู้สึกในใจออกมา ก้าวเดินสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ในลาน ในใจของเทียนหลิงเต็มไปด้วยความรู้สึก เพิ่งจะผ่านไปเกือบสามสิบ วันสั้นๆ แต่เขากลับรู้สึกเหมือนผ่านไปหลายปี ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ล้วนดูสนิทสนม ไม่เหมือนกับชิงเยียนที่ในหัวมีแต่เรื่องบำเพ็ญเพียรคู่ ที่นี่ดูเหมือนกำลังต้อนรับเขาอย่างยินดี สายลมพัดโชยมาที่ใบหน้าของเขา ราวกับกำลังดื่มด่ำในสายน้ำที่สงบนิ่ง โฮส ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าจะไปรู้อะไร ไม่เข้าใจก็อย่าพูด เทียนหลิงเหลือบมองระบบ จากนั้นก็ค่อยๆเดินไปยังห้องโถง ค่อยๆผลักประตูห้อง เทียนหลิงมองทุกสิ่งในห้อง ดวงตาของเขาก็ร้อนเผาขึ้นมาเล็กน้อย เพื่อนยากข้ากลับมาแล้ว จะไม่รู้หรอกว่าช่วงนี้ข้าผ่านอะไรมาบ้าง เข้าไปในห้อง เทียนหลิงมองไปรอบๆ จากนั้นก็พูดเสียงเบา โฮสท่านกำลังพูดกับใครอยู่ ระบบจะไม่เข้าใจหรอก นี่คือความรู้สึกที่ผู้ชายเท่านั้นที่จะเข้าใจ พูดจบ ไม่รอให้ระบบตอบสนอง เทียนหลิงก็หันหลังเดินไปยังห้องนอนของตน มองการตกแต่งที่เหมือนกับก่อนที่จะถูกกักขัง เทียนหลิงเดินไปที่เตียงแล้วนั่งลง แน่นอนว่าเตียงของตัวเองนอนสบายที่สุด เทียนหลิงถอนหายใจ จากนั้นก็หลับตาลงตั้งใจจะพักผ่อนสักหน่อย แต่ว่าทันทีที่เทียนหลิงเพิ่งจะหลับตา กลิ่นอายที่คุ้นเคยก็พุ่งเข้ามา จากไกล สุดท้ายก็หยุดลงในลาน สัมผัสเทพที่เฉียบคมรับรู้ถึงกลิ่นอายนี้ เทียนหลิงลืมตาขึ้นกลับมาถึงบ้านแล้ว แกล้งทำเป็นไม่อยู่ก็ดูไม่เหมาะเท่าไหร่ ดังนั้นเขาจึงต้องลุกขึ้นจากเตียง เดินออกไปที่ลานอย่างรวดเร็ว ตงวี่เหมือนเช่นเคย หลังจากลงมาที่ลาน ก็เริ่มสำรวจกลิ่นอายของเทียนหลิง นี่เป็นครั้งที่ยี่สิบเก้า และที่นางทำเช่นนี้ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่สารภาพรักกับเทียนหลิง นางก็ยังไม่ได้เจอเขาอีกเลย แม้ว่านางจะไปถาม เยี่ยมชิงเยียน เกี่ยวกับข่าวคราวของเทียนหลิงเมื่อหลายวันก่อน ตอนนั้นชิงเยียนบอกกับนางว่า เทียนหลิงกำลังปิดด่านบำเพ็ญเพียร แต่เรื่องที่เทียนหลิงปิดด่านอยู่ที่ไหน ชิงเยียนกลับพูดจาอ้อมค้อม จนกระทั่งวันนั้น ปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบนหอจันทรากระจ่าง ตงวี่ก็เข้าใจทุกอย่างทันที เทียนหลิงอยู่ที่หอจันทรากระจ่าง แต่นางจะใช้ข้ออ้างอะไรไปหาเขากัน หมดหนทาง ตงวี่ทำได้เพียง มาที่ลานเรือนของเทียนหลิงทุกวัน หวังว่าสักวันหนึ่ง จะสามารถพบกลิ่นอายของเขาที่นี่ สวรรค์ไม่ทอดทิ้งผู้มีความพยายาม เมื่อร่างของเทียนหลิงปรากฏขึ้นต่อหน้าตงวี่ หัวใจของนางที่เงียบสงบมานาน ก็พลันเต้นแรง ศิษย์น้องเทียนหลิงพูดเบาๆ เขาค่อยๆ เดินมาตรงหน้าตงวี่ ครั้งนี้มาหาข้ามีเรื่องสำคัญอะไรหรือ ได้ยินดังนั้นตงวี่ก็ไม่ตอบทันทีแต่ถามตัวเอง ศิษย์พี่หลายวันนี้ท่านทำอะไรอยู่ ศิษย์น้องคิดถึงท่านมาก พูดจบตงวี่ก็กางแขนออกเล็กน้อยตั้งใจจะกอดเทียนหลิง แต่เมื่อนางเงยหน้าขึ้น ทั้งร่างก็พลันนิ่งงันอยู่กับที่